บุคคลที่ผมเชื่อว่า เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศนี้ แต่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปแล้ว แต่ใจของเขายังอยู่กับประชาชน ขอเสียงปรบมือต้อนรับ พิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ
เอาว่าไงครับราชบุรีขอเสียงหน่อยแล้ว พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย ผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ขอประกาศว่า ราชบุรีแตกแล้วครับพี่น้อง พี่น้องมาการมืดฟ้า มัวดินขนาดนี้ ผมบอกได้เลย ว่าหนึ่งกันยานี้ ช้างล้มส้มชนะแน่นอน จะให้ช้างล้มส้มชนะได้ ราชบุรีก็แค่ปากซอย หนึ่งหมื่นสามพันกิโลจากอเมริกากลับมาราชบุรีก็มาแล้วเนี่ย แล้วพี่น้องที่อยู่ที่นี่ได้ยินเสียงไหม พี่น้องชาวราชบุรีกำลังเดินทางกลับบ้านกันมาอยู่ เขากำลังตบเท้าเดินกลับบ้านมาเพื่อนำประชาธิปไตยมาสู่ราชบุรีในวันที่หนึ่งกันยายนนี้อย่างแน่นอนครับพี่น้อง